พี่น้องที่เคารพรักครับ ก็ต้องบอกว่า ขอแสดงความไว้อาลัย กับศาลรัฐธรรมนูญด้วยครับ แล้วก็แสดงความไว้อาลัยกับปปชด้วยพี่น้อง สิ่งที่ผมเคยพูดมาทั้งหมดณวันนี้เป็นจริงแล้วครับ ว่าไอ้พวกนี้เนี่ยพวกองค์กรอิสระเหล่านี้เนี่ย มันได้วางแผนไว้ล่วงหน้าแล้วตั้งธงไว้ล่วงหน้าแล้วมันเป็นไปตามนั้นจริงๆครับพี่น้อง ผมว่ามันถึงเวลาแล้วครับพี่น้องครับถึงเวลาของคนเสื้อแดงที่จะออกมาเรียกร้องความยุติธรรมและความเป็นธรรมในบ้านนี้เมืองนี้ครับพี่น้องครับ เมื่อวานปปช.ก็มีมติ ให้นายนิคม ไวยรัชพานิช ประธานวุฒิสมาชิกปปช.ตัดสินว่ามีความผิด ในกรณี แก้ไขรัฐธรรมนูญ ที่มาของสว โดยประธานวุฒิสภาแค่สั่งปิดประชุมเท่านั้น การสั่งปิดประชุมมันต้องมีสมาชิกเสนอให้ปิดประชุมถึงจะปิดได้ตามกฎหมายเป็นอย่างนี้และผิดอะไรครับพี่น้อง เห็นไหมครับ การที่วินิจฉัย นายนิคมไวยรัชพานิช เป็นการนำไปสู่การจะตั้งนายกคนกลางครับพี่น้องครับ นี่คือความชัดเจนและปฏิเสธไม่ได้ของไอ้กลุ่มเหล่านี้ครับพี่น้องครับ แล้วก็มาวันนี้เมื่อสักพักใหญ่ๆ ศาลรัฐธรรมนูญเก้าคนนี่แหละครับ มีมติหกต่อสามบอกว่าให้การเลือกตั้งสองกุมภาเป็นโมฆะหมาสีแม่มึง เห็นไหมครับพี่น้องครับเมื่อวานปปชเล่นวันนี้ศาลรัฐธรรมนูญแม่งเล่นละ แล้วประเทศนี้เมืองนี้มันจะอยู่กันยังไง มันชิบหายหมดแล้วเนี่ย มันอยู่กันไม่ได้ครับพี่น้องครับในเมื่อมีแต่ความอายุติธรรมความ ไม่ถูกต้องแบบนี้ แล้วพวกเราจะมีที่ยืนตรงไหนล่ะ ศาลรัฐธรรมนูญแค่เก้าคนเนี่ย มาชี้เป็นชี้ตายให้การเมือง คนเขาออกมาใช้สิทธิ์ยี่สิบล้านคนมึงเอาสิทธิ์อะไรมาชี้เป็นชี้ตาย แล้วการเลือกตั้งสววันที่สามสิบที่จะเกิดขึ้น แล้วมึงให้เลือกตั้งได้ยังไงในเมื่อการเลือกตั้งสสยังไม่เรียบร้อย เห็นไหมครับพี่น้องครับ บ้านนี้เมืองนี้ณวันนี้เนี่ยมันไม่เหมือนก่อน มีแต่ความอัปรี ความสามัคคีไม่มีความอัปรีมันก็เกิดใช่ไหมพี่น้อง ความอัปรีของไอ้พวกนี้แหละพี่น้องครับ ที่มันชี้เป็นชี้ตายให้บ้านเมืองให้ประเทศนี้ไปลงเหวครับพี่น้อง ประเทศไทยไม่มีการเลือกตั้งแล้วมึงจะปกครองด้วยระบอบอะไรกูถามมาหลายครั้งแล้ว บ้านนี้เมืองนี้มันเดินหน้าต่อไม่ได้ มีอย่างเดียวครับพี่น้องครับ ถ้าจะจัดการกับไอ้พวกองค์กรอิสระเหล่านี้มีอย่างเดียวครับต้องยกพลเข้ากรุงเทพเลย เอาว่าไอ้กปปสมันทำยังไงกูก็จะทำอย่างนั้นละวะ ก็มันทำแล้วมันไม่ผิดถ้ากูทำแล้วผิดเจอส้นตีนแน่ ชัดดาวมันเลยไอ้พวกองค์กรอิสระต่างๆเก็บไว้ทำไมมันไม่มีความเป็นธรรมเหลืออยู่ในสังคมไทยแล้วกปปสชุมนุมกัน เราไปยื่นศาลศาลก็ออกหมายจับ บอกว่าเป็นกบฏ แต่ศาลรัฐธรรมนูญบอกว่ายังไงรู้ไหมครับว่าการชุมนุมของกปปสเป็นการชุมนุมโดยสันติสงบปราศจากอาวุธพ่อมึงไง แล้วบ้านนี้เมืองนี้มันจะเดินหน้ากันยังไง รู้ครับไม่ใช่ไม่รู้ รู้เลย ว่าม็อบกปปสมันมีพ่อมีแม่อยู่ แต่พวกเรามันเป็นลูกกำพร้าไม่มีพ่อไม่มีแม่มันถึงเป็นอย่างนี้ไง ความเหลื่อมล้ำในสังคม ความไม่ทัดเทียมกันในสังคมนี่แหละมันจะเกิดความชิบหายและหายนะพี่น้อง ถ้าประเทศนี้เมืองนี้เดินหน้าด้วยความยุติธรรมผมว่ามันจะสงบสุขไหมล่ะ แน่นอนกฎหมายเป็นกฎหมาย ไปเป็นไปตามว่ากันผิดเป็นผิดถูกเป็นถูกเนี่ยแล้วบ้านเมืองมันจะแตกแยกเป็นสองสีสามสีได้ยังไงวะ ก็บอกแล้ว ปัญหารากเหง้าของปัญหาอยู่ที่ไอ้พวกจังไรพวกนี้แหละคือรากเหง้าของปัญหา เอาสิ ถ้าเลือกล้มเลือกตั้งครั้งนี้โมฆะเลือกตั้งครั้งหน้าไอ้สุเทพมันประกาศแล้วว่ามันจะคัดค้านไม่ยอมให้เลือกตั้งอีกเห็นไหมล่ะ ประชาธิปัตย์แม่งก็ออกมาบอกว่า ไม่ส่งคนลงเลือกตั้งอีกบอยคอตอีกและมึงจะเอายังไง กูยอมทุกอย่างแล้วอะ ยอมทุกเรื่องมึงจะเอาไงกูก็ยอม และมึงจะเอายังไงกับกูอีก เราเป็นฝ่ายยอมนะครับ ทุกเรื่องที่ผ่านมาเรายอมหมด มึงจะวินิจฉัยส้นตีนอะไรมากูก็ยอมหมด จะเอาให้ตายกันเลยหรือยังไง จะเอาให้อยู่ในประเทศนี้ไม่ได้กันใช่ไหม เอาอย่างนั้นไหม ถ้าเอาอย่างนั้นคนเสื้อแดงพร้อมอยู่แล้ว ทุกรูปแบบ ไม่ใช่เฉพาะกปปส นี่คือแดงเต็มตัวและแดงมาเกือบสิบปีแล้วเว้ยจะบอกให้ ไอ้กปปสเพิ่งจะมาสี่เดือนฝ่าเรามาเกือบสิบปีแล้วใครจะแข็งแรงฝ่าเอาสิวะ การชุมนุมของคนเสื้อแดง สงบสันติปราศจากอาวุธนี่คือของจริงไม่ใช่เรื่องตอแหลกปปสชุมนุมอาวุธสงครามเพียบ พอจับมือปืนป๊อปคอนได้สุเทพออกมาบอกว่าไม่ใช่การของปปส และเป็นของพ่อมึงเหรอ เขาสารภาพเรียบร้อยแล้ว ว่าฝึกอาวุธอยู่ในนั้นมีคนมาฝึกอาวุธให้ยิง เอ็ม สิบหก อะไรต่างๆและดูวิธีการยิงของไอ้ป๊อปคอนที่หลักสี่เห็นไหมยิงแบบมืออาชีพ คนธรรมดามันจะทำได้ยังไง ออกมาปฏิเสธบอกไม่ใช่ ไม่ใช่ม็อบของไอ้ไม่ใช่การของปปส ผมฟังดูแล้วมันทุเรศหู และสิ่งที่แม่งพูดบนเวทีทุกวันเนี่ย เป็นเรื่องที่ตอแหลทั้งนั้นเลย ไม่มีเรื่องจริงด่านายกอีตอแหลอีดอกไม้บ้างพ่อมึง ถ้าเขาไปด่าผู้ปกครองมึงบ้างอย่างนี้แล้วมึงจะว่าไงไอ้สุเทพ ก้าวร้าว รุนแรง และบอกสงบสันติอหิงสา พี่น้องครับณวันนี้แล้วครับพี่น้อง ผมเรียนพี่น้องอย่างนี้ว่า เตรียมตัวครับ ผมพูดวันนี้ พี่น้องครับพี่น้องเสื้อแดงทั่วประเทศครับ เตรียมตัวชัตดาวน์องค์กรอิสระแม่งเลย ถ้าเราเคลื่อนเข้ากรุงเทพเราจะเคลื่อนมาด้วยความสงบสันติอหิงสาและปราศจากอาวุธชัตดาวน์องค์กรอิสระแม่งอย่างเดียว ไม่ต้องไปยุ่งกับกปปสทุกวันนี้มันก็เอาตัวไม่รอดแล้วไปยุ่งกับมันทำไม ไอ้พวกนี้แหละไอ้พวกองค์กรอิสระเนี่ยตัวปัญหา ส่งไม้ต่อกัน รู้เลยเมื่อวานปปชเล่นวันนี้ศาลรัฐธรรมนูญเล่นและต่อไปใครเล่นกกตแม่งเล่นมาตั้งแต่ต้นละ เห็นไหมครับพี่น้องครับ ทั้งนั้นเลย และไม่ใช่เพิ่งจะมาเล่นตอนนี้ มันเล่นตั้งแต่สิบเก้ากันยาปีสี่เก้ามาแล้ว หลังจากปฏิวัติเนี่ย หลังจากปฏิวัติไอ้พวกเผด็จการก็ตั้งบุคคลเหล่านี้แหละเข้าไปอยู่ในองค์กรอิสระพวกนี้ เพื่อมาทำลายล้าง ทำลายล้างคนเสื้อแดงทำลายล้างรัฐบาลทำลายล้างตระกูลชินวัตร จนมาถึงทุกวันนี้ พูดแล้วจะหาว่าพูดเรื่องเดิม สมัครสุนทรเวช รับชะตากรรมเพราะใครก็ไอ้พวกองค์กรอิสระหาเหวนี่แหละ สมชายวงศ์สวัสดิ์เป็นนายกรัฐมนตรีได้สองเดือน ก็ไอ้พวกองค์กรอิสระเหล่านี้ทั้งนั้นแหละ เห็นไหมครับ และวันนี้นายกยิ่งลักษณ์ชินวัตร กำลังจะโดนพวกมันแล้วเห็นไหม ผมบอกเลยว่าถ้าจะจัดการไอ้พวกองค์กรอิสระให้ได้จริงๆมันต้องฉีกรัฐธรรมนูญปีห้าสิบทิ้งเท่านั้น อำนาจล้นฟ้าล้นแผ่นดินหาที่เปรียบไม่ได้ ไอ้พวกนี้ เห็นไหมครับพี่น้องครับ วันนั้นยังไงวันนี้มันก็เหมือนกัน หนังม้วนเดียวกันเลยครับพี่น้องครับไม่เปลี่ยนฮะ ไม่เปลี่ยน และจากวันนี้ถามว่าจะทำยังไงกันต่อ วันนี้จากวันนี้ไปข้างหน้าจะทำยังไงต่อ พี่น้องคนเสื้อแดงจะทำอย่างไร เป็นคำตอบสุดท้ายครับพี่น้องว่าต้องสู้ ถ้าไม่สู้มันเอาตาย ถ้าสู้เรามีสิทธิ์รอด แน่นอนครับพี่น้องครับ คนเสื้อแดงรักความยุติธรรมรักความถูกต้องเกลียดความอยุติธรรมเกลียดความไม่ถูกต้องใช่ไหมพี่น้อง ผมมีความรู้สึกว่าเสียใจมากๆที่เกิดมาเป็นคนไทย แล้วมีความรู้สึกเสียใจมากๆที่มาเจอองค์กรอัปรีจังไรพวกนี้ แน่นอนครับ ถ้าเราไม่สู้ต่อ บ้านนี้เมืองนี้ ยกให้มันไปเลย จะยกให้มันไหมพี่น้อง ต้องสู้ ยังไงก็ต้องสู้สู้ไหมพี่น้อง สู้ไม่สู้ พวกผมทุกคนจะยืนเคียงข้างสู้กับพี่น้องไม่หนีไปไหนครับพี่น้องครับ กับความอับปีจังไรพวกนี้ หลังจากวันนี้เรายังไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอีกนะ คดีต่างๆที่พวกมันเตรียมรอไว้ มีธงไว้หมดแล้วครับพี่น้องครับ มีธงไว้หมดแล้ว ไอ้เลือกตั้งสวเนี่ย แก้ไขรัฐธรรมนูญสามร้อยแปดคนนี่เกลี้ยงเลยนะ ไม่เหลือเลยนะสสพรรคเพื่อไทยนี่ไม่เหลือแม้แต่คนเดียวเลย แล้วยังไง จำนำข้าวมันก็เอานายกเห็นไหม ทั้งทั้งที่นายกยิ่งลักษณ์ไม่เกี่ยวอะไรด้วยเลยไอ้ส้นตีน มันก็ยังจะเอา นายกยิ่งลักษณ์เป็นประธานกขช คณะกรรมการข้าวแห่งชาติ ควบคุมนโยบาย นายกยิ่งลักษณ์เขาไม่รู้หรอกว่าใครจะไปขายข้าวยังไงไม่เกี่ยว เป็นเรื่องของคณะอนุกรรมการ ที่เขาจะไปขายข้าวซื้อข้าวอะไรกันแล้วแต่แต่มันเสือกเอานายกยิ่งลักษณ์ด้วยฮะ มันบอกว่านายกไม่ห้ามปรามพ่อมึง คนเขาคุมนโยบาย ในเมื่อฝ่ายปฏิบัติก็ไปปฏิบัติหน้าที่ ความผิดพลาดจะเกิดก็ตรวจสอบกันไป มันมีที่มาและที่ไปก็ตรวจสอบกันสิวะ มึงจะมาชี้ได้ไงว่านายกยิ่งลักษณ์ผิดอ่ะ โอ้ ผมไม่เชื่อ ว่าประเทศไทยมันจะเป็นถึงขนาดนี้ นี่เป็นความอาฆาตแค้น อาฆาตแค้นของไอ้พวกนี้ที่อาฆาตแค้นพันตำรวจโททักษิณชินวัตรคนเดียวเท่านั้น แล้วประเทศนี้ชิบหายถึงขนาดนี้เอากับพวกมันเนี่ย มีองคมนตรีคนหนึ่ง พูดยังไงรู้ไหมครับว่า ถ้าไอ้พวกเสื้อแดงมันจะตายเป็นพันเป็นหมื่นก็ต้องยอม ได้ยินแล้วมีความรู้สึกยังไงครับ ต้องถามว่าเฮ้ย พวกกูเป็นหมูเป็นหมาเหรอ เป็นเป็ดเป็นไก่เหรอมึงนึกจะฆ่าก็ฆ่า ความอำมหิตโหดเหี้ยมเรานี้กับไอ้คนพวกนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยครับพี่น้อง ที่ผมบอกว่า มันฆ่าคนโดยไม่ต้องกระพริบตา เห็นไหม ผมบอกเลยครับว่า รอนัดครับรอนัดวันเวลาแล้วเราจะเคลื่อนพลเหมือนวันที่สิบสองมีนาปีห้าสามครับพี่น้องครับ สิ่งที่ผ่านมาที่แล้วเมื่อปีห้าสามเป็นบทเรียนให้เราทุกคน ต่อไปเราสู้เราต้องพร้อมยุทธวิธีและยุทธศาสตร์ที่พร้อมที่จะสู้กับพวกมันไม่เช่นนั้นเราไม่มีทางชนะ ผมบอกได้เลยครับว่ายังไงยังไงประชาชนหกสิบล้านคนก็อยู่ข้างเราแน่นอนพี่น้อง ประชาชนหกสิบล้านคนก็คิดเหมือนเรา เขาก็ชอบความถูกต้องรักความยุติธรรมเหมือนกับพวกเรานี่แหละครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงพลังมวลมหาประชาชนของคนเสื้อแดงเขาจะรู้ครับว่าสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดคือความถูกต้องไม่เคยผิดเพี้ยนเลยแม้แต่น้อย ถ้าพวกเราทำอะไรที่ไม่ถูกต้อง หรือทำอะไรที่ผิดกรอบกติกาผมบอกเลยว่าพี่น้องเสื้อแดงไม่อยู่ถึงทุกวันนี้แน่นอนใช่ไหมครับพี่น้อง แต่ที่เราอยู่มาได้จนถึงทุกวันนี้ เพราะความถูกต้อง เพราะคนเสื้อแดงไม่เคย ไม่เคยทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องเลย เพราะฉะนั้นผมกราบหัวใจพี่น้องคนเสื้อแดงทั้งประเทศจริงๆว่า วันนี้ ต้องกราบขอความกรุณาว่าถึงเวลาอีกแล้วครับท่าน ว่า เราจะต้องออกมาต่อสู้กันต่อ ต่อสู้กับความอยุติธรรมต่อสู้กับความอัปรีจังไรในประเทศนี้เมืองนี้พร้อมนะครับพี่น้องครับ พร้อมสู้นะครับ รออย่างเดียวนะครับรอเราประกาศเป่านกหวีดแล้วก็ลุยแม่งเลย สู้นะพี่น้องนะ เอาครับพี่น้องครับสำหรับวันนี้ผมพูดคุยกับพี่น้องเพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวต่อจากผมก็จะมีอาจารย์นิสิตสินธุไพรที่โดน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ยิงที่บ้านแหละครับขอบคุณครับ